วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเสาร์ที่โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ลีกหลักๆนะครับลีกรองๆเนี่ยนะก็เริ่มทยอยเปิดฤดูกาลแล้ววันนี้ก็จะหยิบเป็นทางด้านฟุตบอลโอลิมปิกหญิงและกันรอบ 8 ทีมสุดท้ายระหว่างแคนาดากับเยอรมันก็ถือว่าแคนาดานะครับพวกเขาเนี่ยเคยเจอกับเยอรมันมาทั้งหมด 10 ครั้งนะครับชนะ 2 แล้วก็เสมอ 0 แพ้ให้กับเยอรมันเนี่ยไปถึง 8 ครั้ง แต่เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านแคนาดาที่สามารถปลดล็อกเอาชนะเยอรมันไป 1-0 ส่วนฟอร์มในทัวร์นาเมนต์นี้ของแคนาดาเนี่ยพวกเขาชนะ 3 เกมรวดนะเพียงแต่ว่ามีแค่ 3 คะแนนเนื่องจากพวกเขาเอาโดรนไปบินดูคู่แข่งนะครับซ้อมก็เลยทำให้โดนหัก 6 คะแนนแต่ก็ยังเอาตัวเองเนี่ยนะครับเข้ามาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้นะถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับทางด้านแคนาดาส่วนทางฝั่งของเยอรมันพวกเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยชนะได้ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะแซมเบียไป 4-1 แต่ก็มีหลุดแพ้ให้กับอเมริกาไป 4-1 เช่นเดียวกันก็ถือว่ามาเจอกันในวันนี้นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับวันนี้เยอรมันเป็นต่อครึ่งก้าวนะแต่แคนาดาเนี่ยเกมรับค่อนข้างแน่นนะครับเกมรุกโดยเฉพาะลูกกลางอากาศก็ทำได้ดีเกมนัดที่แล้วเนี่ยผมก็ไปแคนาดานะครับก็ได้ดูแคนาดาเล่นไม่ว่าจะเป็นลูกพื้นดินลูกกลางอากาศเนี่ยถือว่าทำได้ดีส่วนทางด้านเยอรมันเนี่ยก็พอได้อยู่นะเพียงแต่ว่าวันนี้พวกเขาแบกกำแพงมาถึงครึ่งก้าวแม้ว่าสถิติที่เคยเจอกันมาจะเป็นทางด้านเยอรมันที่ดูดีกว่าแต่วันนี้นะครับเล่นกันที่สนามกลางไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบยังชอบไปที่แคนาดามากกว่าชอบใน story ของเขาแล้วก็วิธีการเล่นของเขาวันนี้วัดใจไปที่มวยรองอย่างแคนาดาคิดว่าไม่แพ้ใน 90 นาทีส่วนบทวิเคราะห์เต็มทุกๆอย่างไปเจอกันใน TikTok นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ